สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามนะคะตะกร้าสานบ้านนานะคะ มาพบกับช่องตะกร้าสานบ้านนานะคะ วันนี้ คลิปนี้นะคะเราก็จะมาต่อจากคลิปที่แล้วกันนะคะ ที่เราทำตะกร้าทรงกลมนะคะค้างไว้นะคะนี่ คลิปที่แล้วเราก็จะทำค้างไว้ถึงนี่นะคะ นี่ แต่เป็นตะกร้าทรงกลมนะคะ อันนี้คือเราเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ก้นตะกร้าก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะว่าตรงกลางเขาก็จะป่องๆนะคะ แล้วก็จะทำให้ ขอบตะกร้าของเราก็ ออมๆเข้านิดนึงนะคะ แล้วก็จะมาจัด ตะกร้าให้เขาเป็นทรงกลมกัน แล้วก็จะมาจัดอีกทีนึงกันนะคะ พอดีเราทำค้างไว้ถึงนี่เนาะ ก็จะมาจัดให้ตะกร้าเราออมๆนิดนึง ดึงอีกนิดนึงนะคะ เพราะว่าถ้าเราตั้งไว้นานนะคะ เส้นเขาก็จะมีความแบบว่าไหลๆออกนิดนึง นิดนึง ดึงเข้านิดนึง ไม่เป็นไร เนี่ยไม่นิดแล้ว เยอะแล้ว โอเคนะคะ ประมาณนี้ ไม่ต้องออมมากเท่าไหร่เนาะ ประมาณนี้นะคะ จากนั้นเราก็ทำการตัดลวดนะคะ นี่ ลวดนะคะ เราใช้ลวดเบอร์ 12 นะคะ ลวดเบอร์ 12 เราตัดนี่ความยาวประมาณ 105 เซนติเมตรนะคะ 105 เซนติเมตร แล้วเราก็ทำให้เขาเป็นทรงกลมแบบนี้นะคะ จากนั้นเราก็ครอบเขาเข้าไปแบบนี้นะคะ เป็นตะกร้าทรงกลม จากนั้นเราก็จะเก็บก่อน เก็บลวดให้เขาอยู่ด้านในนะคะ เส้นที่อยู่ด้านใน แล้วก็พับเก็บออกมาด้านนอก แล้วก็จะมาสอดในช่องที่3นะคะ จากนั้นเราก็จะสอดเก็บออกมาแบบนี้เลยนะคะ นี่ เราจะทับเส้นนี้ไว้อยู่นะ ลวดของเรา ก็ทำเหมือนกับเก็บขอบตะกร้าทั่วไป ขอบตะกร้าทั่วไปเราไม่ใช้ลวดนะคะ แต่เราใช้2เส้นนะคะ ในการเก็บขอบตะกร้า แต่นี่เราจะใช้ลวด1เส้นนะคะ ในการเก็บแล้วก็เป็นเส้นอีก1เส้น ทับลวดนะคะ นี่ ก็จะเก็บไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ จนรอบตัวตะกร้า นี่ ไล่เก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนรอบนะคะ เราไล่เก็บตัวนี้ก่อนก็ได้นะคะ ตัดนะคะ เนี่ย สอดไปให้สุดเส้นแล้วก็ตัดเก็บซะ ให้เรียบร้อย ขั้นตอนที่1ของการเก็บขอบตะกร้าเราก็เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่ลวดจะเข้าไปอยู่ด้านในแบบนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ นี่เห็นไหมจนรอบตัวตะกร้าเลย นี่ เห็นไหมคะเขาก็จะทับเส้นนี้ไว้อยู่นะคะ นี่ วิธีการเก็บขอบตะกร้าคือเราจะเก็บออกด้านนอกทั้งหมดเลยนะคะ ไม่มีการเก็บเข้าด้านในนะ นี่ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงรอยต่อเขานะคะ ก็จะอยู่ประมาณนี้นะคะ จากนั้นก็ตัดเส้นพลาสติกสีม่วงมาอีก1เส้นนะคะ ขนาดความยาวนะคะ110 เซนติเมตรนะคะ110 เซนติเมตร จากนั้นก็ใช้เส้นนะคะ ทับไปเลยแบบนี้นะคะ วางทับลงไปเลยไม่ได้สอดนะคะ ก็คือวางทับลงไปแบบนี้นะคะ จากนั้นก็เก็บเส้นที่เรายังไม่เก็บนะคะ เก็บลงมานะคะ แบบนี้ เนี่ย เห็นไหมคะ เนี่ย ก็เก็บก็ทับลงมาแบบนี้เลย ชึบ นี่เห็นไหมคะ เขาก็จะเป็นลายของเขาแบบนี้ ก็สอดลงไป มาดูกันอีกทีหนึ่งนะคะ สอดไปตรงนี้นะคะ เก็บแบบนี้ เห็นไหม นี่ พอเราดึงตัวนี้นะคะ ตัวที่เราล็อกไว้ตั้งแต่แรกเราก็ดึงเหมือนกันนะคะ เพื่อที่จะให้ขอบเราสวยและเรียบไปด้วยกันเนี่ย เส้นนี้เห็นไหม เส้นที่เขาเก็บลงไปตอนแรกอยู่แล้ว เราดึงอีกทีหนึ่งนะคะ เพื่อให้เขาแน่นนะคะ แล้วเราก็เก็บขอบแบบนี้ นี่คือวิธีการเก็บขอบตะกร้านะคะ ง่ายๆ ใส่ขอบลวดด้วยไม่ยากเลยนะคะ นี่ นะคะขอบตะกร้าเราก็จะดูแข็งแรงนะคะ ทนทานแล้วก็เก็บไปเลยค่ะ ทั้งสองด้านนะคะ ให้จบนะคะ ก็สอดลงไป สอดลงไปก็จะทำให้ตะกร้าเราดูหนาและแข็งแรงมากขึ้นด้วยนะคะ สอดลงไปยาวๆลึกๆเลย นะ สำหรับใครที่ดูคลิปอยู่นะคะ แล้วอยากลองหัดทำนะคะ แต่ไม่รู้จะซื้อเส้นพลาสติกจากที่ไหนก็ถ้าสนใจอยากทำก็สั่งซื้อเส้นพลาสติกจากเราได้เลยนะคะ ช่องทางการติดต่อเราทิ้งไว้ให้ด้านล่างคลิปแล้วนะคะ หรือใครอยากโทรก็โทรสั่งซื้อได้ที่เบอร์ 093 053 2316 093 532316 ค่ะ อันนี้คือเบอร์โทรนะคะ ที่จะโทรสั่งซื้อเส้นพลาสติกนะคะสำหรับใครที่อยู่นี่วิธีการเก็บขอบเห็นไหมคะ ก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ นี่ ไม่เห็นลวดเลยนะคะ แล้วก็จะเก็บแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะสำหรับใครที่เพิ่งเข้ามาดูแล้วเห็นคลิปนี้นะคะ อย่าลืมนะคะ ไปดูคลิปแรกก่อนนะคะ คลิปแรกเราเริ่มทำตัวตะกร้านะคะ คลิปนี้นะคะเราก็มาทำเก็บขอบตะกร้านะคะ เก็บขอบปากเสร็จแล้วก็จะ พาทำสายนะคะ ทำสายตะกร้ากันนะคะ แล้วก็จะเก็บตัวนี้ให้เสร็จ แล้วเราก็จะมาทำ สายตะกร้ากันค่ะทุกคน มีอุปกรณ์อย่างอื่นเราก็มีนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเส้นพลาสติกนะคะ หูสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นสาย PVC กระดุม ตัวต่อกระดุมตัวตอกหมุดนะคะ บางคนก็จะเรียกหมุดเนาะ กระดุมนั่นเองเราเรียกกระดุมเนาะ กระดุมตอกหูกระเป๋าถุงละ50 บาท ชุดแม่เหล็กครอบตอก ชุดครอบตอก ชุดแม่เหล็กดอกไม้ สายยาง อุปกรณ์อื่นๆอีกมากมายค่ะ ถ้าใครสนใจก็ โทรกิ้งก้างถามกันได้เลยนะคะ มีผ้าพันหูกระเป๋าพวกนี้เราก็มีนะคะ เราก็เก็บให้เสร็จจากนั้นก็มาดูวิธีการทำหูกระเป๋ากันเลย อันนี้คือเราเก็บขอบตะกร้าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเหลือปลายเส้นแบบนี้ เราก็จะสอดเก็บเข้าไปเลยนะคะ อันนี้คือเราตัด110 เซนติเมตรนะคะ ประมาณ10 15ได้เลยแหละ อันนี้ ก็ แนะนำให้ทุกคนตัด110 เซนติเมตรก็พอนะคะ อันนี้คือเราตัดเลยมาแบบยาวมาก นี่ จากนั้นเราก็ตัดแล้วก็เก็บปลายเส้นได้เลย เรียบร้อยค่ะ เนี่ยก็จะเหลืออยู่แบบนี้นะคะ นี่ ที่เหลืออยู่แบบนี้เราก็ทำการแบบว่าตัดแล้วก็เก็บไปเลยนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในเลยนะคะ เนี่ยวิธีการเก็บก็จะตัดแบบนี้นะคะนี่ ตัดเฉียงๆนิดนึง ตัดจากนั้นก็เราก็จะเก็บซ่อนปลายเส้นนะคะ ไม่ให้เห็นรอยตัดนั่นเอง ก็เก็บง่ายๆแบบนี้เลย นี่เห็นไหม ก็จะเก็บง่ายๆก็จะไม่เห็นปลายเส้นที่เราตัดนะคะ ไม่เห็นรอยตัดไม่เห็นรอยเก็บ เนี่ย เก็บแบบนี้ได้เลยนะคะแล้วก็จะไล่เก็บให้รอบเลยนะคะไล่เก็บหมดเลย พอเราตัดเก็บรายละเอียดเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็จะมาทำสายนะคะ สายเราก็จะทำสายที่เป็นสายลวดแบบนี้นะคะ ลวดนี้เราจะตัดความยาว60เซนติเมตรนะคะจากนั้นก็ดัดให้เขาเป็นโค้งๆแบบนี้นะคะ ลวดนะคะ2เส้นเส้นละ60เซนติเมตรนะคะใช้ลวดอ่อนเบอร์12นะคะนี่ อันนี้จะคู่ละ10บาทนะคะทุกคน คู่ละ10บาทนะคะ ลวดถ้าเป็นลวดทำสายกระเป๋าแบบนี้เรามีนะคะแต่ถ้าเป็นลวดทำเก็บขอบแบบนี้นะคะเราไม่มีนะคะก็ของเราเป็นม้วนแบบอย่างใหญ่เลยนะคะ ก็คือเราจะตัดเป็นเส้นเล็กๆแบบนี้ได้นะคะ แต่ถ้าให้ขายเป็นกิโลนี่เราไม่มีนะคะนี่เราจะตัดขายแบบนี้นะคะ เป็นคู่คู่ละ10บาทนะคะความยาว60เซนติเมตรนะคะ จากนั้นเราก็จะใส่ ประมาณเส้นที่4 1 2 3 4 4 4ไม่ได้4จะเป็นเส้นที่5เดี๋ยวลองดูเส้นที่5ก่อนนะคะ อันนี้จะเป็นเส้นที่5อันนี้มาร์กไว้1 2 3 4 5ถ้าเป็นเส้นที่4นะคะลวดเขาจะเข้าด้านใน เรามาลองดูเส้นที่5กันนะคะ เส้นที่5จะอยู่ประมาณนี้นะคะจะใกล้เกินไปหรือเปล่า เรามาลองเสียบลวดเข้าไปดู อันนี้จะอยู่จังหวะของเส้นที่5นะคะนับจากตรงด้านข้างมา อ่ะ ไม่ห่างเนาะก็จะพอดีอยู่อ่ะ โอเคอันนี้ได้แล้วนะคะ ก็จะอยู่ที่เส้นที่5จากนั้นนะคะเราก็จะตัดนะคะเส้นพลาสติกนะคะความยาว130เซนติเมตรนะคะ สายแบบนี้นะคะ130เซนติเมตร2เส้นก่อนนะคะ2เส้นก็คือเราจะมาใส่ตรงนี้ก่อน สอดทับเส้นแบบนี้ ก็จะมาเก็บประมาณนี้นะคะ สอดลงมาไว้ประมาณนี้นะคะ ทั้งสองเส้นเลยทั้งสองด้านเลยนะคะ อันนี้คือขั้นตอนที่1ประมาณนี้จากนั้นเราก็จะทำการพันนะคะ เส้นนะคะใส่กับลวดไปแบบนี้ เนี่ยค่ะ พันเข้าแบบนี้นะคะ พันไปก่อน จากนั้นก็ทำการหมุนแล้วก็ดึงนะคะ ดึง นี่ แล้วก็ดึงให้แน่นๆ จากนั้นก็หมุนเส้นหมุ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 น หมุนเส้นให้เขาติดกับลวดนะคะ นี่หมุนแบบนี้ก่อน เพิ่งจะได้ครึ่งหนึ่งหมุนต่อ ก็จะหมุนมาประมาณนี้นะคะ นี่ จากนั้นเราก็จะสอดลงเส้นที่5เหมือนกัน 1 2 3 4 5 ก็คือเส้นนี้ นะคะ อุ๊ยอุ๊ยอุ๊ย ลวดนะคะ แล้วก็สอดลงไปเลย เหมือนกัน กับด้านโน้นนะคะ นี่ ให้ปลายของลวดมาอยู่ตรงนี้นะคะ ปลายลวดมาอยู่ตรงนี้พอดีนะคะ จากนั้นก็สอดเก็บลงมา ด้านนี้เหลือยาวนะทุกคน จากนั้นก็มาพันด้านนี้กันอีกเหมือนเดิม เนี่ยเส้นที่2นะคะ ดึงแล้วเราก็ลูดไปข้างหน้านะคะ ม้วนแบบนี้แล้วเราก็ดึงมาข้างหน้าแบบนี้ ดึงให้เขายืดออกมาแบบนี้ แล้วก็ม้วนไปเรื่อยๆ ม้วนแล้วเราต้องดึงด้วยนะคะ ม้วนม้วนไปแล้วก็ดึงลงด้วย นี่ โอเคอันนี้น่าจะเป็นรอบสุดท้ายแล้ว จากนั้นเราก็สอดเส้นที่5เหมือนกัน1 2 3 4 5ก็คือเส้นนี้ นี่นะคะ ลวดแล้วก็เก็บเข้าไปด้านในพร้อมกันกับเส้น เราเก็บล็อกไว้ตรงนี้นะคะปลายลวดจะได้ไม่โผล่ออกไปนะคะ นี่จากนั้นก็ตัดเส้นขนาดความยาวนะคะ130เซนติเมตรอีก1คู่140เซนติเมตรอีก1คู่นะคะจะเป็น2คู่นะคะ นี่นะคะคือเราตัดมาแล้ว2คู่อันนี้คือ130เซนติเมตรนะคะ1คู่140เซนติเมตรอีก1คู่นะคะเราจะใช้130เซนติเมตรก่อนนะคะ นี่ เราจะพัน130เซนติเมตรนะคะก่อนนะคะ เนี่ยวิธีพันหูกระเป๋านะคะคือเราจะสอด2เส้นนะคะลงไปแบบนี้ นะคะยาวประมาณนี้ จากนั้นก็แบ่งเส้นออกเป็นแบบนี้นะคะเป็นเหมือนกากบาทแบบนี้ เส้นที่อยู่ด้านบนแล้วก็ พับ สอดเก็บนะคะสอดล็อกนะคะ ล็อกให้แน่น นะคะ นี่ ล็อกเส้น ล็อกเส้นไว้ก่อนนะคะ โอเคนี่ จากนั้นเราก็จะมาเริ่มนะคะพันหูกระเป๋ากันเลยนะคะ นี่ เราจะเริ่มแล้วนะคะ พันรอบมาด้านนี้นะคะ หนึ่งรอบแล้วก็เส้นด้านนี้ พันแล้วก็อบขึ้นมาตรงนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะคะนี่ เห็นไหม แล้วก็เส้นนี้พัน แล้วก็ขึ้นมานะคะ แล้วก็เส้นนี้พันลงไปแล้วก็ขึ้นมา เนี่ย ดึงไปด้วยนะคะ นี่ ทันกันไหมคะทุกคน ทำทันไหม ก็จะพันไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะ พันไปแบบนี้เรื่อยๆเลยค่ะจนจบนะคะ ก็คือจะพันข้างหนึ่งก่อนนะคะ จากนั้นเราก็จะมาพันด้านที่สองแล้วก็มาพันเข้าด้วยกันแบบนี้นะคะ ให้เป็นสายจับสายเดียว แล้วเราก็ลูดลงนะคะ พอพันไปได้สักพักหนึ่งเราก็ลูดเส้นลง ให้ตรงนี้เขาแน่นนะคะนี่ เขาจะได้แน่นๆเนาะ พันไปเรื่อยๆเลยค่ะ จนจบเส้นนี้นะคะ พอพันมาเสร็จนะคะ พอ สานตะกร้าโอ้ย โทษทีค่ะทำสายตะกร้านะคะ พอเราพันมาถึงตรงนี้นะคะ เราก็จะ สอดเก็บตรงนี้เข้าไป สอดเส้นเข้าไป เหมือนที่เราสอดตรงตอนแรกนะคะ ตรงด้านโน้น ก็จะสอดเส้น เก็บลงไปแบบนี้นะคะ นี่ ด้านนี้เราก็จะสอดเก็บลงไป ชึบ สอดลงมาแล้วเราก็ทำการดึงด้วยนะคะ ดึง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 ด้วย จากนั้นก็ล็อกเส้นเลยค่ะทีนี้ อันนี้คือล็อกเส้นแล้วนะคะ จากนั้นนะคะก็มาพันอีกหนึ่งด้าน อันนี้เขาค่อยมาเก็บกันทีหลังก็ได้นะคะนี่ วิธีเราเก็บไม่ให้เห็นลวดที่โผล่ขึ้นมานะคะ ก็คือ ใช้เศษเส้นพลาสติกนะคะ สอดเก็บเอาเศษยาวกว่านี้หน่อย เนี่ยเศษที่เราเพิ่งตัดออกไปก็ได้นะคะ สอดแล้วก็เก็บ เราก็จะไม่เห็นลวดที่โผล่ออกมาค่ะ นี่ เก็บก็เสร็จเรียบร้อย จากนั้นมาดูอีกด้านหนึ่งกัน อันนี้นะคะ ด้านนี้นะคะ เส้นจะอยู่ที่140เซนติเมตรนะคะ ทุกคน 40เซนติเมตรค่ะ เหมือนเดิมนะคะ ฉีกเส้นออกแบบนี้ จากนั้นก็ทำการล็อกเส้น ไว้ก่อน นี่ เดี๋ยวยังไงคลิปหน้านะคะ จะพามาทำ แบบละเอียดละเอียดกว่านี้นะคะ วิธีการ ขอบแล้วก็อันนี้วิธีการขอบแล้วก็ใส่สายเนาะ ดูนะคะ เขาเป็นแบบนี้นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนเราพันลงไปด้านล่าง แล้วก็โค้งขึ้นมาแบบนี้ เห็นไหม เนี่ยพันรอบลวดตัวนี้ค่ะ โค้งแบบนี้ แล้วต่อไปก็ตัวนี้พันโค้งขึ้นมาแบบนี้ ต่อไปก็ตัวนี้ เนี่ยแค่นี้ค่ะ ก็ได้แล้วนะคะ จากนั้นเราก็จะพันไปเลยค่ะจนรอบเลย พอเราถักมาได้สักประมาณนี้นะเราก็จะคืบดูก็ได้นะคะเนี่ยประมาณนี้ ก็จะเลยคืบมานิดนึง นี่นะคะ ประมาณนี้นะคะ พอได้ในอยู่ลักษณะแบบนี้นะคะ เราก็จะรวบเส้นนะคะ เข้าด้วยกัน นะคะ เส้นที่อยู่ด้านบนจะหันมาด้านนี้นะคะ เนี่ยเส้นที่อยู่ด้านล่างจะหันมาตรงนี้ แล้วก็ พันรอบเลยค่ะทีนี้ นะคะ ก็คือจับเข้าคู่กันทั้งสองข้าง แล้วก็พันรอบไปเหมือนเดิม แบบนี้นะคะ นี่ เห็นไหมคะทุกคน ก็จะพันเข้าไปทั้งสองเส้นแบบนี้เลยนะคะ ตรงกลางแล้วก็กะเอาว่าประมาณนะคะ ให้เท่ากัน ให้ตรงนี้เขาอยู่ตรงกึ่งกึ่งกลาง ประมาณนี้นะคะ ก็น่าจะได้แล้วนะคะ ไปอีกรอบหนึ่ง ชึบ นี่ ก็จะได้ในท่านี้นะคะ ทีนี้ก็จะเส้นตัวนี้ลงด้านล่างแล้วนะทีนี้ ชึบ ทำแบบนี้เห็นไหมคะ เนี่ย คือเส้นที่อยู่ด้านในจะลงด้านล่างแล้วนะ แล้วก็พันตัวนี้มารอบเลยตัวนี้ นี่ เห็นไหม จากนั้นก็ตัวนี้มารอบตัวนี้ เนี่ย คือเราแยก แล้วนะคะ เราดึงไปด้วยนะคะ พอเวลาเราพันแบบนี้เราก็ดึงไปด้วยเหมือนกัน ให้เขาแน่น เส้นตัวนี้ไม่ได้ล็อก ลูดขึ้นมานะคะ ดันลูดมาแบบนี้ เพื่อให้เขาแน่นนะคะ พอเวลาเรายกเราไอ้นี่เราขยับเขาจะได้ไม่ขยับเนาะ ก็ดูว่าไม่ขยับลูดขึ้นมาให้แน่น เขาจะไม่ขยับนะคะ เขาจะไม่หมุน ถ้าเราสานไม่แน่นนะคะ เส้นก็จะหมุน เวลาเราหิ้วก็ เขาก็จะหมุนหมุนนะคะ เส้นตัวนี้เขาก็จะหมุนหมุน ถ้าเราสานไม่แน่นเนาะ เขาจะหมุนหมุนหลงเหลงอยู่กับตัวลวดนั่นแหละค่ะ ถ้าใครชมคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมนะคะ กดติดตามนะคะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆไปด้วยนะคะ เราจะมาให้ความรู้เกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนะคะ ไป นี่ จากนั้นก็สอดลงตรงนี้นะคะ เอาเส้นที่อยู่ด้านล่างสอดเข้าไปก่อนนะคะ จากนั้นก็ใช้เส้นที่อยู่ด้านบนสอดทับลงไป แบบนี้ จากนั้นก็ทำการดึงค่ะ ดึงให้เขาลงมาแบบนี้ พอดึงเสร็จแล้วเราก็ทำการล็อกเส้น นะคะ ล็อกแล้วก็เก็บเส้น นะคะ ก็เป็นอันเสร็จสิ้นนะคะ สำหรับวิธีการถักสาย ตะกร้าของเรา ง่ายๆนะคะ ทุกคนไม่ยากเลย สำหรับมือใหม่ก็ค่อนข้างที่จะ ปวดมือนิดนึงนะคะ แอบปวดมือนิดนึงนะคะ ต้องบอกไว้ก่อนเลย ถักสายตัวนี้แอบปวดมือนิดนึง นี่ เห็นไหมคะ ตัวนี้เราเห็นเหล็กเนี่ยที่โผล่อยู่ตรงนี้ไหม เราก็ใช้เศษนะคะที่เราตัดออก จากเส้นที่เราเก็บ แล้วก็จะมาสอดทับตรงนี้เลย นะคะ นี่ เราก็จะไม่เห็นลวด จากนั้นเราก็สอดเก็บพวกนี้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ตะกร้าทรงกลมของเรานะคะ นี่ เสร็จแล้วค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่ๆให้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ต้องลากันไปก่อนนะคะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคลิปหน้าทำอะไรให้ดูกันอีกก็ติดตามกันด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ